ปีใหม่ พ.ศ. 2567 ด้วยจังหวัดจันทบุรีได้รับแจ้งว่าคณะกรรมการนโยบายการท่านพีรศักดิ์ สนั่นเครื่องนายอำเภอนายอามเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์และลดอุบัติเหตุและเฝ้าระวังบนท้องถนน 2. ให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางสัญจรไปมา 3. เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุบนท้องถนน 4. เพื่อให้ประชาเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พ.ศ. 2567 ต่อไปครับ
เทศบาล ตำบลนายายอาม พี่น้องอปพล ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนายายอาม ท่านรองผู้กำกับ เพื่อนข้าราชการตำรวจ อาสาสมัครสายแดนนายายอามที่ 11 ตลอดจนผู้ปฏิบัติหน้าที่ ท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่รักเคารพทุกท่านครับศักราช 2567 ในวันนี้นะครับ ปัจจุบันอุบัติเหตุจากการจราจรทางบกก่อให้เกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในผลให้ประชาชนเดินทางสัญจรโดยใช้รถใช้ถนน เพื่อกลับภูมิลำเนาและเดินทางเพื่อไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงกว่าในช่วงเวลาปกติ ในพิธีเปิดโครงการเล็งเห็นว่าโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ดี ที่จะทำให้มีการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช 2500 อุบัติเหตุ ผู้บาดเจ็บเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้น้อยลงกว่าปีที่ผ่านมา จะเป็นจุดบริการประชาชนนายพีรศักดิ์สนั่นเครื่องนายอำเภอนายายอาม ขอเปิดโครงการรณรงค์ ป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2567 ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ครับ ก็พามาชม พิธีเปิด ลดอุบัติเหตุ ทางท้องถนนปี 67 ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุของอำเภอนายายอาม วันนี้ก็ท่านนายอำเภอนายายอาม ท่านพีรศักดิ์ สนั่นเครื่อง แล้วก็ท่านพันตำรวจเอก พลภักดิ์ธรรมสนอง ผู้กำกับการสภ.อำเภอนายอาม และหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน เจ้าหน้าที่เทศบาล เจ้าหน้าที่อส.อำเภออปพร ร่วมกัน ตั้งด่านจุดตรวจ ที่ด่านประตูเมืองอำเภอนายายอามครับ วันนี้ก็ได้ทำการเปิด ด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงแล้วก็ ขอให้ท่านผู้ขับขี่ ขับขี่โดยปลอดภัย อย่าดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ฝากกันด้วยครับ มีด่านแต่ท่านไม่ปฏิบัติ เช่นหมวกกันน็อกก็ให้สวม ขับขี่ไปไหนก็ให้ระมัดระวัง อย่าดื่มครับอย่าดื่ม และหมวกกันน็อกต้องใส่ ใบขับขี่ต้องพกนะครับ ขอให้เที่ยวปีใหม่กันให้สนุกสนานนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กับคงคาลัยนิว สวัสดีครับ